안녕하세요 third October two thousand nine สาม ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ก็วันนี้เป็นวันชูศก วันชูศกเกาหลีนะครับ ก็เริ่มด้วยที่คลองชองเกชอน น้ำใสสะอาดสวยครับ อดีตก็เป็นย่านสลัมที่อยู่ตามแนวคลองครับ สกปรกมากครับ ปัจจุบันก็ได้มาเป็นคลองน้ำใสสะอาดครับ เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยครับ ทางขวามือของคลองก็จะมีร้านอาหารนะ นี่ก็เป็นหมูย่างครับ อร่อยครับ ดูท่าทาง Beside the canal there are the shop uh, sell food, a lot of street food over there. ทางต้นคลองก็จะมีน้ำพุขึ้นครับ มีแสงสีสวยครับ แล้วก็มีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปหอยตั้งขึ้นครับ
왜? 또 버렸어? 어, 섭외, 섭외, 성호야, 이리 와봐. 한 방 박자.
This is a map of maybe Seoul City. ตรงถนนกวางนามุนก็จะมีอนุสาวรีย์นะครับ แล้วก็มีทั้งสองข้างทางก็จะมีแนวน้ำไหลครับ มีดวงไฟประกอบด้วยครับ ดูสวยสันสีสันดีครับ ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งครับ เนี่ยถนนกวางนามุนครับ This is the กวางนามุน Street. ทางจังหวัดกรุงโซลก็ได้มีสโลแกนขึ้นมาเป็น ไฮ Seoul นะครับคำว่า High แล้วก็โซล ซึ่งเป็นสโลแกนที่แสดงถึงความสำเร็จที่จะส่งเสริมให้กรุงโซลนั้นเป็นที่ มีอารยธรรม entertainment มีการใช้เทคโนโลยี มีเรื่องของการฟิล์ม มีเรื่องของ K-pop band มีเรื่องของ Television Opera อะไรต่างๆนะคือเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องของ entertainment จึงได้มีการตั้งสโลแกนคำว่า Hi Seoul Uh, Hi Seoul is a slogan for the uh, encourage the Seoul City to be a K-pop band, soap opera, film, video making, video game tournament, and so have a glamour and have high technology style ก็เป็นการส่งเสริมให้โซลมีกิจกรรมมากมายครับ ตอนหลังก็ได้มีการเพิ่มสโลแกนเป็น Hi Seoul Soul of Asia ก็ Hi Seoul เป็นจิตวิญญาณของเอเชียครับนี่ก็คือการแคมเปญของรัฐบาลเกาหลีใต้ ซึ่งได้รับความสำเร็จมากครับ The successful of the campaign Hi Seoul is very very exciting and very successful. อันนี้ก็เป็นถนนกวางนามุนนะครับ ท่านที่เห็นก็เป็นอนุสาวรีย์ของพลเรือเอกยีซุนชิน Statue of Admiral ยีซุนจิน เป็นแม่ทัพเรือนำทัพเรือรบกับญี่ปุ่นในสมัยสงครามระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ เป็นที่นับถือหน้าตาของชาวเกาหลีเป็นมากครับ ที่เป็นผู้กล้าหาญสามารถนำทัพเรือชนะได้ครับนี่ก็เป็นนอกจากนั้นก็มี exhibition แสดงถึงประวัติศาสตร์ของเกาหลีต่างๆครับ This is the historical of the Korean for a long time. They have uh, exhibition picture, uh, many many of a variety of things in the past history historical of Korean. You can come to Gwangnammun Square by uh, subway line five, uh, purple color. Get out uh, gate number five and you arrive Gwangnammun Square. ก็สามารถมาที่กวางนามุนสแควร์ได้นะ โดยรถไฟฟ้าใต้ดินสีม่วงลายที่ ห้า ออกประตู ห้า ก็โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นกวางนามุนสแควร์เลยครับ ง่ายมากเดินทางสะดวกครับ Very easy to travel here. นี่ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ไฮโซครับ เข้าใจว่าคงเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะ This is the symbol of Hi Seoul is a one animal. ก็สัญลักษณ์ของไฮโซก็คือเป็นสัญลักษณ์รูปสัตว์ในตำนานครับเอ่อ Korea mythical animal name เฮชิก็ชื่อเฮชินะครับ ก็จะแสดงถึงความรุ่งเรืองครับ This symbol is the name Haechi is represented by orange.
There are many Haechi is everywhere in the city, Seoul City ก็มีตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆของเกาหลีกรุงโซลนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้รูปภาพสวยงามครับ ก็จะมีรูปภาพต่างๆที่เฮชิได้ไปปรากฏตัวในสถานที่ต่างๆก็เอามาให้ชมกันครับ It's a picture where is a Haechi is located in everywhere is the important city, important area to show us to see it. ก็เอารูปต่างๆที่เฮชิไปปรากฏในที่นั้นเอามาแสดงครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเทปที่เขาถ่ายทำมาให้ดูครับ
<laughs> 여러분 즐거우셨나요? 신나는 광화문 광장에서 또 만나요. 안녕 안녕 안녕.
เฮจิก็คล้ายๆกับเป็นตัวแทนในที่จะนำพาท่านไปดูในกรุงโซลในสถานที่ต่างๆที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีรูปภาพต่างๆมาให้ชมครับ เฮชิ is represent everywhere they would like to present the many area Haechi if we go there and they is look look like a representative for uh, represent the everywhere in Seoul. ช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเกาหลีก็ประสบความสำเร็จในการใช้ K-pop ใช้ Entertainment ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนา และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนหลั่งไหลไปเที่ยวกรุงโซลกันมากครับ Korea is ten years ago use high technology, K-pop, entertainment and video game, many things for encourage the people to visit Seoul every year, every year.
สวยสดงดงามครับวิวของเกาหลีก็เต็มไปด้วยภูเขานี่ครับกรุงโซลโซลซิตี้ครับเนี่ยเมืองใหญ่แล้วครับกรุงโซล ก็กรุงโซลก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับเดินทางสะดวกมีรถไฟฟ้าถึงเก้าสายนะครับเดินไปไหนก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสะดวกครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณ พันวอนต่อเที่ยวก็สามารถไปได้ทุกที่ถ้ายังไม่ออกก็จะสามารถไปต่อเส้นนู้นเส้นนี้ได้ทุกสายนะครับ Seoul City Seoul City is quite interesting to visit. Uh, you can travel very easy by using subway underground. It's pay for around one thousand won per time, but if you can connect uh, any any subway, it's a nine line in the Seoul City. Very convenient. Nice to visit. ครับน่าน่าไปเยี่ยมเยียนนะครับ ใครที่ไม่เคยไปก็น่าไปลองดูนะครับ กรุงโซลเกาหลีใต้ ตรงใต้ดินของจัตุรัสกวางนามุนก็จะมีห้องโถงครับ มีเป็นที่แสดงศิลปะหัตถกรรมต่างๆ Is the underground of uh, Gwanghwamun Square is uh, have many many thing uh, exhibition and many activity, cultural activity, entertainment activity, many many thing to show on the underground Gwanghwamun Square where you can visit. Beside the Gwanghwamun Square, on the top of they have uh, the water trail, uh, both side, left and right side. ก็ทางด้านบนทั้งซ้ายและขวาของสแควร์นี้ก็จะมีทางน้ำไหลนะทำให้สีสันของบรรยากาศดูดีครับ ก็เป็นรูปปั้นของพระเจ้าเซจงครับ เซจง คิง This is the schedule for the Seoul event in the Seoul. There are many, many schedule and many uh, calendar for show and game or exhibition or concert. เป็นตารางกิจกรรมต่างๆในรอบปีครับ
잘 나왔어? 너, 너 잘못 찍으면 내가, 내가 자랑할 게 많어.
ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ Put like and follow us. Thank you. 감사합니다.